พลิกลุคสุดเท่สี่หนุ่ม NEVONE ส่งซิงเกิลที่ 4 TRIGGER เพลงบีทสนุกผสมแรป จากภาพสี่หนุ่มวัยใสที่ใครๆคุ้นเคยใน 3 ซิงเกิลแรก Shortcut เหตุผลข้อเดียว I Mean และต่อต้าน ชาวเอา ของ NEVONE NEVONE บอยกรุ๊ปวงแรกจาก BRIQ Entertainment ในเครือ RS Music ที่ประกอบด้วยสมาชิก โยชิ โยชิ พัฒนัน ยงเมธีวรากุล แทนคุณ แตงหุน แทนคุณดาราศีศักดิ์ พร้อม พรอม กฤชยานอัธวิพัฒน์และตะวัน ตะวัน ภูริจิวัฒน์เวียงวัฒนา มาวันนี้หนุ่มน้อยสุด cute ทั้ง 4 กลับพลิกลุคใหม่กลายเป็นชายหนุ่มสุดเท่ พร้อมส่งซิงเกิลล่าสุด TRIGGER เพลงบีทสนุกผสมแรปกับฝีมือโปรดิวเซอร์รุ่นใหม่ไฟแรงอย่าง MAYOJAMES ที่ดึงสำนวน Pull the Trigger เข้ามาเติมเต็มในเพลงนี้พร้อมกับท่อนฮุกสุดติดหู You Pull Me Like a Trigger ให้กลายเป็นเสมือนเป้าที่พร้อมให้เธอมายิงเข้าที่กลางหัวใจส่วนมิวสิกวิดีโอก็ยังคงเอกลักษณ์ของวง NEVONE ที่มาจากคำว่า The One in Neverland แต่ครั้งนี้จะเผยเสน่ห์อีกด้านหนึ่งของเหล่า Lost Boy ที่มีความเท่ และโตขึ้นกับเรื่องราวที่พวกเขาถูกจับกลับไปในโลกของเนเวอร์แลนด์ดินแดนที่เคยอยู่และได้พบกับ The Boss ผู้บงการโดยทั้งสี่หนุ่มเผยว่าก่อนหน้าพวกเรามาแบบน่ารักสดใส แต่เพลงนี้พลิกคาแรคเตอร์กันแบบสุดๆ เท่ขึ้นมีความ masculine มากขึ้นกว่าเดิมสลัดคำว่าน่ารัก ออกไปจนหมดเลยครับ เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งสไตล์ของเพลงวิธีตีความเพลงที่แตกต่างจากเดิมมาก ๆ ทั้งๆที่ความหมาย ยังคงเป็นเพลงคลั่งรักอยู่แต่รอบนี้มันเหมือนกับลุ่มหลงไปในเธอคนนั้นอย่างหนัก ซึ่งปกติพวกเราจะเป็นสายมอบความสุขส่งความรักให้กับทุกๆ คนครับอีกอย่างที่ต่างจากเดิมมากๆ คือสไตล์การเต้นในเพลงนี้ครับ ถ้าเต้นอาจจะไม่ได้ยากเท่าเพลงก่อน แต่ว่าการจะเต้นให้มีเสน่ห์และ สื่อสารก็ยากมากครับ พวกเราต้องทำการบ้านกันอย่างหนักเลยครับ อย่างตะวันสมาชิกน้องเล็กของวงก็ต้องทำการบ้านมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเรื่องราวในเพลงเป็นความรักที่โตมากยิ่งขึ้นก็ต้องปรึกษาพี่ๆในวงว่าต้องสื่อความรู้สึกแบบไหน ด้วยความที่ทุกคนอาจจะติดภาพว่าพวกเราเป็นเด็กเราก็เลยพยายามฝึกทั้งในเรื่องการร้อง การเต้นรวมไปถึงบุคลิกของพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเราโตขึ้นมัมหมีระวังตัวด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ดูเดือดทั้งเรื่องของเพลง และการทำงานด้วยครับ เพราะว่าในวันถ่าย MV แทนคุณก็ป่วย แต่ด้วยความใจสู้และพลังจาก VENDY ชื่อแฟนคลับ NEVONE ก็ทำให้ในวันนั้นแทนคุณผ่านมาได้ด้วยดี ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดูไม่ออกเลยว่าป่วยครับ พวกเรารู้สึกภูมิใจกับผลงานครั้งนี้มากๆ แล้วก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยครับ ยังไงฝากทุกคนไปฟังเพลง TRIGGER ของพวกเราได้ทุกๆสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มและดู MV ใน YouTube RS Music Thailand จากฝีมือผู้กำกับคนเก่ง เบสนุทะว่าสุดท้ายแล้ว NEVONE จะหนีออกมาและปล่อยให้ทุกคนสู่อิสรภาพจากวงโคจร toxic นี้ได้หรือไม่